ต่อไปข้อที่ห้าถามว่า ข้อใดกล่าวถึงโครงสร้างภายในโลกได้ถูกต้อง หนึ่ง แกนโลกชั้นในส่วนใหญ่เป็นของเหลว มีอุณหภูมิและความดันสูงกว่าแกนโลกชั้นนอก สอง แกนโลกชั้นนอกส่วนใหญ่เป็นของเหลว มีอุณหภูมิและความดันสูงกว่าแกนโลกชั้นใน สาม ชั้นเนื้อโลกส่วนบนส่วนใหญ่เป็นของแข็ง มีอุณหภูมิและความดันสูงกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนล่าง แล้วข้อสุดท้าย ชั้นเนื้อโลกส่วนล่างสุดส่วนใหญ่เป็นของแข็ง มีอุณหภูมิและความดันสูงกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนบน ข้อนี้เขาอยากจะถามเราเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของโลก ว่าเรารู้หรือเปล่าว่าโครงสร้างของโลกเนี่ยมันเป็นยังไง นะ การแบ่งโครงสร้างของโลกเนี่ยก็แบ่งได้ง่ายมากง่ายมากๆเลยคือมันแบ่งได้หลายแบบ แต่ว่าแบ่งที่แบบที่น้องจะต้องรู้จักเลยเนี่ยก็คือแบบนี้ คือคือข้างนอกเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นเปลือกโลก พอเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นเนื้อโลก สุดท้ายเนี่ยจะเป็นแก่นโลก ซึ่งแก่นโลกเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือ outer core กับ inner core หรือก็คือแก่นโลกชั้นนอกกับแก่นโลกชั้นในนั่นเอง นะ โดยที่แก่นโลกชั้น โดยที่ตรงเปลือกโลกเนี่ยกับตรง mantle เนี่ยจะเป็นของแข็ง ในหนังสือบางเล่มเนี่ยก็จะเขียนว่า mantle เนี่ยเป็นของแข็งเนื้ออ่อน คือยังไม่ถึงกับเป็นของเหลว แต่ว่าเป็นของแข็งเนื้ออ่อน ส่วน outer core เนี่ยหรือว่าแก่นโลกชั้นนอกเนี่ย อันนี้จะเป็นของเหลว ส่วนแก่นโลกชั้นในเนี่ยก็จะเป็นของแข็ง นะให้จำไปเป็นแบบนี้ ปกติเนี่ยสสารเนี่ยยิ่งร้อนเนี่ยก็จะยิ่งเป็นของเหลวถูกไหม เหมือนน้ำหรือโลหะหรืออะไรก็ตามเนี่ยยิ่งร้อนก็จะยิ่งเป็นของเหลวถูกไหม แต่อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือความดัน คือพอยิ่งอยู่ลึกลงไปเนี่ยอุณหภูมิมันยิ่งสูงขึ้นก็จริงแต่ความดันเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นด้วย ทำให้ตรง inner core เนี่ย ความร้อนมันก็สูงมากเลยนะ แต่ความดันเนี่ยมันสูงกว่า ก็เลยทำให้ตรง inner core เนี่ยเป็นของแข็ง ส่วน out ส่วน outer core เนี่ยอุณหภูมิสูงมาก แต่ว่าความดันเนี่ยยังไม่สูงพอที่จะทำให้มันเป็นของแข็งได้ ดังนั้นตรง outer core เนี่ยก็เลยเป็นของเหลว อืม ทำให้ในข้อนี้เนี่ยก็เลยต้องตอบข้อที่สี่นั่นเองก็คือชั้นเนื้อโลกส่วนล่างสุดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของแข็ง มีอุณหภูมิและความดันเนี่ยสูงกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนบน นะ เราลองมาดูกันทีละข้อเอาข้อหนึ่งกับข้อสอง แก่นโลกชั้นในส่วนใหญ่เป็นของเหลว มีอุณหภูมิและความดันสูงกว่าแก่นโลกชั้นนอก แก่นโลกชั้นในเป็นของเหลว เอาแค่ประโยคแรกเนี่ยก็ผิดแหละนะ เพราะแก่นโลกชั้นในเนี่ยมันต้องเป็นของแข็ง ข้อที่สองบอกว่าแก่นโลกชั้นนอกส่วนใหญ่เป็นของเหลว อืม อันนี้ถูก มีอุณหภูมิและความดันสูงกว่าแก่นโลกชั้นใน อืม อันนี้ผิด ประโยคหลังเนี่ยผิด เพราะว่าอุณหภูมิกับความดันเนี่ยมันต่ำกว่าแกนโลกชั้นในนะ ต่อไปข้อที่สาม ชั้นเนื้อโลกส่วนบนส่วนใหญ่เนี่ย ชั้นเนื้อโลกใช่ไหมก็คือตรง mantle ส่วนบนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของแข็ง มีอุณหภูมิและความดันเนี่ยสูงกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนล่าง ประโยคนี้ก็ผิดถูกป่ะ เพราะว่ายิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยมันต้องยิ่งสูง ไม่ใช่ยิ่งอยู่บนเนี่ยอุณหภูมิยิ่งสูงนะงั้นประโยคข้อที่สามผิด ถ้าถ้าน้องตัด choice มาเรื่อยๆเนี่ยน้องก็ตอบได้แล้วว่ามันก็คงต้องตอบข้อที่สี่นี่แหละ ข้อที่สี่บอกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนล่างสุดเนี่ยเป็นของแข็ง มีอุณหภูมิและความดันเนี่ยสูงกว่าชั้นเนื้อโลกส่วนบน อันนี้ถูก ก็คือยิ่งอยู่ลึกเนี่ยอุณหภูมิก็ยิ่งสูง แล้วก็ส่วนของ mantle เนี่ยก็ยังเป็นของแข็งอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะเป็นของแข็งเนื้ออ่อนก็ตามเนี่ยแต่มันก็ยังเป็นของแข็งอยู่ ดังนั้นข้อที่ห้าก็เลยตอบว่าข้อที่สี่นั่นเอง โอเค ประมาณนี้